Area ที่ 51 ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่ 51 ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีชาววัยรุ่น FiveM ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่องนะครับ rap'tum Gamer เช่นเคยโอ้ยเย่นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V กันอีกแล้วนะครับกับการโปรโมทเซิร์ฟ FiveM นั่นเองครับเซิร์ฟที่เราจะมารีวิวนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นประเทศนี้เลยนะครับ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับพี่เคยโปรโมทไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาโปรโมทกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับมาดูการ อัปเดตนะครับของเซิร์ฟเวอร์นี้นั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับก็ลิงก์นะครับ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับฟรี whitelist สังคมดีหาเงินง่ายนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อการเสียเวลาแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในเซิร์ฟเลยดีกว่า let's go โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาครั้งแรกเลยนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงจุดล็อบบี้นะครับเข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครนะครับของเราให้เรียบร้อยเลยนะครับหลังจากที่กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็จะมี เมนูนะครับอยู่ทางด้านซ้ายเลยนะครับก็ให้ทำการกดปุ่มตัว E นะครับแล้วก็จะสามารถขยับเมาส์ได้นะครับแล้วก็ไปกดตรงคำว่า reskin ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแต่งตัวUI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถหมุนตัวละครไปมาได้นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับพวกแฟชั่นเนี่ยนะครับทั้งผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มนะครับก็แต่งตัวให้เรียบร้อยเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทำการกดยืนยันแล้วก็บันทึกไปได้เลยนะครับนี่ไงอย่างเช่นด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็เพิ่งเข้ามานะครับก็กำลังแต่งตัวอยู่เลยนะครับน่าจะเป็นผู้หญิงนะ สำหรับแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็ไปกดอีกรอบหนึ่งนะครับไปกดตรงคำว่า warp เข้าเมืองนะครับก็ทำการ teleport ไปยัง garage กลางนั่นเองนะครับ1 2 3ตอนนี้เราก็ warp มาที่ garage กลางเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ ดูเหมือนว่าน่าจะเป็น garage ใหม่หรือเปล่านะครับอัปเดต garage ใหม่นะโอ้ยสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะมาขึ้นแก๊งนะครับก็เดี๋ยวพี่ทำการขึ้นรูปอันนี้โชว์ให้ละกันนะครับก็นี่เลยนะครับ ขึ้นบัตรแก๊งเลเวล1นะครับให้เลยไม่ต้อง craft นะครับอาวุธไม้ค้อนเลเวล1นะครับแล้วก็ยาปั๊มคนละ20ชิ้นแล้วก็เกาะคนละ10ตัวนะครับเครื่องชุบคนละ5เครื่องไปเลยนะครับแล้วก็หากมา5คนนะครับรับรถทำงานดำนะครับแท็ก1คันหากมา10คนนะครับก็รับรถแท็กนะครับ2คันหรือมา15คนนะครับรับรถแท็กนะครับก็ประมาณ3คันไปเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับมาขึ้นแก๊งแล้วก็มีไฟล์นะครับเสื้อสูทต่างๆเนี่ยก็สามารถให้ทางนายกลงได้เลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับฟรีด้วยนะครับ สำหรับปุ่มคำสั่งนะครับภายในประเทศนี้นะครับก็มีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยกดปุ่ม F1 นะครับปุ่ม F1 นี่ก็จะเป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ต่อมากดปุ่ม F2 นะครับก็จะเป็นการเปิดกระเป๋า UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม F3 นะครับก็จะเป็นการเปิด emote นะครับแล้วก็สามารถเลือกนะครับท่าทางต่างๆได้เลยนะครับมีหลายท่าเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับปุ่มต่อมานะครับก็กดปุ่ม F7 นะครับปุ่ม F7 นี้ก็จะเป็นเมนูบินนะครับแล้วก็ต่อมากดปุ่ม F9 นะครับปุ่ม F9 นี่ก็จะเป็นเมนูอุ้มนะครับก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับมีอุ้มมีขี่หลังมีแบกนะครับอุ้มแบบกินุมโตะนะครับแล้วก็ถ่ายรูปต่างๆนะครับมีพิงรถด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะหลายอย่างมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม F10 นะครับปุ่ม F10 นี่ก็จะเป็นการเปิด Economy แล้วก็สามารถเช็คได้เลยนะครับว่าตอนนี้อะไรขายดีที่สุด โอ้โหมีหลายอย่างเลยว่ะเฮ้ย แล้วก็ปุ่มต่อมานะครับกดปุ่ม M นะครับปุ่ม M นี่ก็จะเป็นการเปิดนะครับวงล้อถอดเสื้อผ้านะครับก็สามารถถอดได้เลยอุ้ยมีซิกแพคด้วยว่ะ โอเคครับใส่เอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกดปุ่ม delete นะครับก็จะเป็นการเปิด scoreboard อ่ะ UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็โชว์ ID ชื่อแล้วก็อาชีพตำแหน่งนะครับเบอร์โทรศัพท์แล้วก็จำนวนคนที่ออนไลน์ในประเทศด้วยนะครับแล้วก็จำนวนของหน่วยงานด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม Z นะครับก็จะเป็นการปรับระยะวงไมค์นะครับก็ปรับได้ประมาณ3ระดับด้วยกันนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับทางเซิร์ฟแจกอะไรมาให้บ้างนะครับนี่ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ตอนนี้เรามีเงินติดตัวอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทนะครับแล้วก็แจกกล่องผู้เล่นใหม่มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ทำการกดคลิกขวาแล้วก็กดใช้งานได้เลยนะครับปึ๊บ อุ้ยได้ของมาเพียบเลยนะครับโอ้นี่ไง เฮ้ยโอเคครับแล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับได้อะไรมาบ้างนะครับ แจกโทรศัพท์มาให้ด้วยนะครับไหนขอลองกด F1 ดูสิ นี่เลยนะครับปุ่ม F1 นี่ก็เป็นการเปิดโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ของต่อมานะครับก็แจกบัตร reskin นะครับถือว่าบัตรศัลยกรรม1ใบนะครับแจกกาชารถเริ่มต้นด้วยนะครับแล้วก็กดใช้งานเลย โอเคครับก็ต้องมาเลือกตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ มาเลือกก่อนนะครับ โอเคครับก็แจกเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมีประมาณ3แบบด้วยกันนะครับ โอเคแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับ1อันแล้วก็ยังไงต่ออ่ะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้รถมาเรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่าน่าจะได้เป็นคันนี้มานะครับนี่เลยเฮ้ยโคตรเท่นะครับ อ่ะแล้วก็กดปิดไปได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ต่อมาก็แจกเป็นกาชาผู้เล่นใหม่นะครับ20 ลูกไปเลยนะครับแล้วก็แจกกล่องซ่อม แฟชั่นผู้เล่นใหม่นะครับ7วัน ก็ทำการกดใช้งานดูซิได้อะไรมาอ๋อได้เป็นแฟชั่นผู้เล่นใหม่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราใส่เนี่ยมันก็จะอยู่บนหัวแบบนี้เลยนะครับผู้เล่นใหม่ แล้วก็แจกรถเช่ามาให้ด้วยนะครับอีก7วันนะครับ แล้วก็บัตรทำงานคูณ2นะครับ7วัน แล้วก็แจกกุญแจตู้เซฟด้วยนะครับอีก7วันโอ้โหของแจกแน่นๆนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิดกาชาหน่อยละกันเนาะ กาชาผู้เล่นใหม่นะครับโอ้ของในกาชาก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็เปิดทั้งหมด20ลูกเลยนะครับ open เปิดเลย โอเคครับตอนนี้ได้ไม้ได้สายไฟได้เงินนะครับแล้วก็ได้ตัว XP มาด้วยนะครับได้เพชรนะครับ แล้วก็ได้พวกแบบว่าของฟาร์ม ตอนนี้ของเราก็เต็มตัวเลยนะครับเมื่อกี้เราเปิดกาชาแล้วก็ได้น้ำยา พิสดารมาด้วยนะครับน้ำยาพิสดารคือน้ำยาอะไรวะเนี่ยไม่กล้าใช้เลยนะครับ โอเคครับไปแล้วก็เดี๋ยวไปสำรวจจุดต่างๆกันต่อดีกว่านะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุด warp เหรอโอเคครับก็กดปุ่มตัว E อ๋อนี่เลยนะครับก็ อันนี้ warp ไปเนี่ยกาลาจุดเกิดนะครับก็กลับมาที่เดิมอันนี้ warp ไป war zone กันด้วยนะครับไปแล้วก็ไปสำรวจ war zone กันดีกว่านะครับ อันนี้ที่เรามานะครับอันนี้ก็จะเป็น war zone นะครับสถานที่มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พอเราเข้ามาที่ war zone นะครับก็จะได้นะครับยาชุบนะครับยาปั๊มแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับปากฉลามนะครับไม้เบสบอลนะครับนี่เลยนะก็สามารถมาฝึกซ้อมต่อยซ้อมอาวุธได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนอันต่อมานะครับอันนี้ก็จะ warp ไปที่ชิงธงนะครับแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่กันหน่อยดีกว่านะครับ อันนี้ที่เรามานะครับนี่ก็จะเป็นจุดชิงธงนะครับเอาไว้เล่นกิจกรรมนะครับภายในประเทศนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับภายในประเทศตอนนี้ก็มีอะไรให้เล่นบ้างนะครับก็มีแค่2อย่างนะตอนนี้นะครับก็จะมีชิงธงแล้วก็มีเก็บ AirDrop นะครับแล้วก็ส่วนกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่ทางนายกเขาจะจัดให้เล่น แล้วก็ด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอ๋อนี่ไง UI ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีขนมปังขายมีโทรศัพท์นะครับมีวิทยุสื่อสารนะครับแล้วก็มีกล่องซ่อมขายด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเราทำการมาเบิกรถกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเบิกรถใช่ไหม นี่เลยนะครับแล้วก็พี่ได้เป็นรถนะครับ donate มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นคันนี้เลย นี่เป็นไงอุ้ยโคตรสวยนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ที่เราขับอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรถ donate นะครับสำหรับใครที่เติม donate นะครับก็น่าจะได้รถคันนี้ ก็ลองไปติดต่อสอบถามนะครับนายกได้เลยนะครับ เฮ้ยเสียงอย่างโหด โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงจัดเลย ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายรถแล้วนะครับโอเคครับกดตัวอยู่ล็อกรถด้วยนะครับเราทำการเข้าไปดูร้านขายรถกันดีกว่านะครับก็ทำการกดปุ่มตัว E เลยนะครับ ระบบการซื้อรถก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถเลือกหมวดหมู่นะครับด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรถแนวแบบว่าออฟโรดนะครับ คันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย100,000 บาทนะครับแล้วก็สามารถเลือกสีได้เลยนะครับหรือว่าจะขับทดลองขับก็ได้นะครับมี test ได้ด้วยนะ สำหรับทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกาลาดนะครับ โอ้โหก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงกลางตรงนี้คืออะไรเนี่ย โอเคครับกดตัว E เพื่อเปิดเมนูรถอ๋อสามารถซ่อมทั้งหมดนะครับเคลือบแก้วแล้วก็ล้างรถได้ด้วยนะครับล้างรถ0 บาทเหรอไหนโอ้ยล้างรถ0 บาทนะครับไม่เสียตังค์นะครับดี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  สำหรับด้านในตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะมีตลาดโลกด้วยเหรอไหนดูหน่อยสิอ๋อนี่เลยนะครับ ผู้เล่นเนี่ยก็สามารถนำของนะครับมาฝากขายนะครับตรงตลาดโลกได้ด้วยนะครับถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นจุดขายของ นี่เลยนะครับอย่างเช่นเราไปฟาร์มอาชีพอะไรมานะครับก็นำของที่เราฟาร์มเนี่ยมาขายได้เลยนะตรงจุดนี้แล้วก็จะได้เงินนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสน.ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นสน.ตำรวจนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากสมัครหน่วยงานตำรวจนะครับก็เปิดรับสมัครหน่วยงานนะฮะจำนวนมากเลยนะครับสามารถไปกรอกข้อมูลนะครับได้ทาง Discord นะครับของทางประเทศได้เลย สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับก็เปิดรับสมัครคุณหมอด้วยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเลือดลดนะครับเลือดไม่เต็มก็สามารถมารักษาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับแผนที่นะครับของตัวเมืองนะครับดูดิของทางประเทศนะครับแผนที่ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ดูสบายตามากๆเลยนะ ตอนนี้ครับเราก็มาถึงตรงอู่ช่างแล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแต่งรถนะครับก็มาแต่งตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกดตัว E นะครับก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะครับด้านบนก็จะมีล้างรถแต่งภายนอกอัปเกรดได้เลยนะครับเครื่องยนต์ได้หมดเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาเมืองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาขึ้นแก๊งนะครับนู่นนี่นั่นนะครับก็ติดต่อสภาได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็สามารถติดต่อสภาได้เช่นกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากสมัครเป็นสภานะครับของประเทศนี้นะครับก็ไปสมัครได้เช่นกันนะครับที่ Discord โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้มีซอมบี้มาเต็มเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับที่เรามานะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มซอมบี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะจัดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธนะครับเดี๋ยวขอโอ้ยอุ้ยอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนจังหวะนี้นะครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเคครับปลดล็อกรถก่อนเลยรีบขึ้นก่อนเลยเอ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ย ตอนนี้เราก็มาถึงตรงเลเบลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะฮะเลเบลนะครับปุ๊บพอเราขับรถเข้ามาในวงปุ๊บรถหายทันทีเลยนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันก็จะเป็นการเก็บรถ auto อ๋อเดี๋ยวเราการสำรวจห้องนี้ก่อนละกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ craft รถเหรอ อ๋อหุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี craft รถแท็กแล้วก็โอ้โห เฮ้ยมีรถเฟอร์รารี่ด้วยว่ะใช่ไหม โอ้โหมีหลายแบบเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนประกอบก็ดูได้เลยนะครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนอีกห้องหนึ่งนะครับด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟของทั่วไปนะครับ กุญแจตู้เซฟบัตรทำงานดำนะครับ บัตรแก๊งแล้วก็ไอเทมนะครับแล้วก็คราฟอาหารตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้อุ้ยมาจากไหนวะเนี่ยใครวะเนี่ยโอ้เมื่อกี้ยังไม่เห็นมีคนเลยโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟอาวุธนะครับนี่เป็นไงอาวุธจัดเต็มเลยนะครับโอ้โห มีไม้เบสไม้กอล์ฟมีค้อนมาเชนะครับมีดพับปากฉลามนะครับสำหรับตู้เซฟก็จะอยู่ตรงกลางตรงจุดนี้เลยนะครับก็กดตัว E แล้วก็สามารถเก็บของได้เลยนะครับกุญแจตู้เซฟก็แจกฟรีนะครับ7วันสำหรับผู้เล่นใหม่ สำหรับด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดตกปลานะครับอันนี้แล้วก็วาร์ปไปที่ตกปลานะครับ ตรงนี้มันจะมีร้านค้าอยู่อ่ะเราก็เดินเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวดูกันโอเคครับมีเบ็ดตกปลาขายนะครับก็อุ้ยเดี๋ยวนะ 20,000 เลยเหรอเอาจริงดีนะครับ โอเคครับตอนนี้พี่ก็ได้เงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวทำการซื้อเบ็ดตกปลามานะครับก็ชำระด้วยเงินในธนาคารแล้วกันเนาะอ๋อเดี๋ยวนะเงินไม่พอเดี๋ยวอ๋อ โอเคได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ซื้อเหยื่อมาด้วยนะครับประมาณสัก10 อันละกันนะครับ สำหรับจุดตกปลาก็จะอยู่ตรงจุดนู้นเลยนะครับแล้วก็เดินเข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงแถวจุดตกปลาได้แล้วนะครับแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็กดใช้เบ็ดตกปลาได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่ก็จะเป็นระบบ ตกปลานะครับแล้วก็จะมีตัว UI นะครับอยู่ทางด้านซ้ายด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม ตกปลาอัตโนมัตินะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะได้พวกไอเทมพิเศษด้วยนะครับมีบอกด้วยนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ สำหรับจุดต่อมานะครับที่เรามานะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับจุดล่าสัตว์นะครับในแผนที่ก็พอเราขับรถเข้ามาในตรงหมู่บ้านตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกเจ้ากวางนะครับโผล่ขึ้นมานะครับก็อาจจะต้องทำการมาซื้ออาวุธนะครับหรือเช่าอาวุธก่อนสามารถเช่ารถแล้วก็เช่าอาวุธปืนได้ด้วยนะครับนี่ โอเคครับเรียบร้อยไหนดูหน่อยซิอาวุธที่เราได้เนี่ยปืนล่าสัตว์นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้ากวางนะครับ โป้งเป็นไงระบบล่าสัตว์ของเซิร์ฟนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกดตัว E เพื่อทำการเก็บเกี่ยวเนื้อ มาให้ข้าดิเฮ้ยจะวิ่งไปไหนวะ โอเคเอาปืนออกมาแล้วก็ยิงอีกทีโอ้ไม่โดนนะครับตามไปล่าตามไปล่านะครับ เฮ้ยแม่งวิ่งเร็วจังวะโป้งเต็มเต็ม สำหรับอาชีพต่อมานะครับที่เรามานะครับอันนี้ก็จะเป็นงานเลี้ยงไก่นะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาเลี้ยงไก่นะครับก็มาที่ตรงร้านค้าตรงจุดนี้ก่อนแล้วก็กดตัว E แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับเลี้ยงไก่แล้วก็ซื้อมาสักหนึ่งตัวแล้วก็อาหารไก่ด้วยนะครับ1อันโอเคครับเราก็ทำการปีนเข้าไปด้านในตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นจุดเลี้ยงไก่ก็ทำการกดตัว E แล้วก็เพิ่มจำนวนไก่นี่เลยนะครับตอนนี้เจ้าไก่ก็โผล่ขึ้นมาแล้วเฮ้ยไก่น่ารักมากเลยอ่ะคุณผู้ชมดูสิ ตัวเล็กนิดเดียวเอง ส่วนงานฟาร์มต่างๆนะครับก็จะมีให้ทำหลายอย่างเลยนะครับก็จะมีเก็บเห็ดนะครับ ตัดไม้ล่าสัตว์ที่เราไปมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นงานน้ำยานะครับแล้วก็มีเก็บอะไรเนี่ยเก็บกระเทียมนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเก็บข้าวนะครับจุดเก็บสตรอเบอรี่มีจี้เหล็กนะครับมีขุดเหมืองแล้วก็มีจุดเก็บน้ำผึ้ง ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็เป็นปะครับสำหรับประเทศนี้นะครับซึ่งเรามาอัปเดตนะครับระบบต่างๆนะครับของทางเซิร์ฟประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเล่นนะครับก็ลิงก์นะครับ Discord อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับฟรี whitelist ด้วยนะครับก็ฝากประเทศนี้ไปด้วยละกันนะครับโอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ฝากคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตนเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ